อันนี้คือขาหมูเยอรมันเขามีเห็ดมาให้ด้วย แล้วก็จะมีมันฝรั่งมาให้ด้วยนะคะ แล้วนี่ก็เป็ดอบซอสส้ม อันนี้ก็คือซี่โครงหมูนะคะอันนั้นคือผัดผักบุ้งนะคะอันนี้คือโป๊ะแตกนะคะ คุณแม่ต้องยืนกิน <laughs> เอื้อมไม่ถึงอะคุณผู้ชม แต่ขาหมูเขาเนี่ยยิ่งใหญ่จริง ๆ เลยนะ เนี่ย นี่คุณผู้ชมดูแต่เนี่ย ขาหมูเขายิ่งใหญ่จริง ๆ เลยเดี๋ยวดูซิว่าอร่อยไหมคือแบบดูน่ากินอ่ะ อุ้ยก็ทำอาหารน่ากินมาก แล้วคุณผู้ชมดูนี่นะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอ่ะโอ้โหแล้วมีเห็ดมาด้วยนะเนี่ย เนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดคุณผู้ชมเนี่ย เป็ดทอดซอสส้มนะคะ คุณผู้ชมเจ้าขา ซอสส้มมันอยู่ในถ้วยส่งถ้วยมาแม่เอื้อมไม่ถึง แล้วนั่นคืออะไรอ่ะ คุณผู้ชมนี่ค่ะ นี่ส้มอยู่ตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมเจ้าขา อร่อย